อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่กระตุ้นไฟให้มาก หรือทำให้น้ำมันข้นเนี่ยครับทำให้ เกิดภูมิแพ้ได้หมดเลย เพราะอย่างที่บอกหลักการคืออะไรครับ น้ำเหลืองเสีย ไฟมาก ลมแปรปรวน ดินแข็ง น้ำเหลืองที่เสียเนี่ยครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้มันไม่หายที
สวัสดีครับท่านผู้ชม โอเคครับก็วันนี้มาในธีมยังอากาศแปรปรวนอยู่ครับวันนี้หมอก็เตรียมมาเลยนะครับไม่ใช่แค่ร่มนะครับสงสัยจะเอาไม่อยู่นะครับ มีคนกระซิบว่าเล่นใหญ่ไปไหมครับไม่ใหญ่หรอกครับตอนนี้อากาศแปรปรวนมากนะครับ กลางฝนเลยครับเนี่ยไม่พอนะครับ โอเควันนี้ก็กลับมาพบกับผมหมอต้าแล้วก็ทีมหมอนักสมรุตินี่ครับ เห็นไหมครับเวลาอากาศแปรปรวนมันต้องยังไงครับเบอร์นี้เอาอยู่ไหมครับ ก็ถอดเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับทักทายกันไปได้นะครับว่า เห็นหรือเปล่าครับแต่ว่าเอ่อถ้าเรามองที่ท้องฟ้าตอนนี้ครับครึ้มเลยครับมาครึ้มอยู่ริมสวนก็อันตรายได้นะครับบางทีอากาศมันรุนแรงมากนะครับร่มเอาไม่อยู่ครับร่มเนี่ยยังไงก็เปียกหรือยังไงก็มีกระทบอากาศแน่ เราลองจำลองให้เลยนะครับว่าถ้าใส่เสื้อกันฝนล่ะ บางทีก็กันอยู่นะครับอย่างหมอเนี่ยบางทีก็เดินออกไปนี่ก็ต้องใส่เสื้อกันฝนนะครับใส่ร่มด้วยบางทีก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยครับนี่ขนาดเพิ่งใส่ตอนจะเริ่มไลฟ์นะครับอบอ้าวแล้วครับ ก็ขอวางร่มไว้ก่อนนะครับ ฝนยังไม่ทันตกนะครับแต่ว่าอยู่ริมสวนนี้ก็อย่าประมาทนะครับอ่ะ ถึงแม้ถึงแม้ธรรมชาติของเราเนี่ยจะช่วย support ให้บรรยากาศดีนะครับแต่ว่าเรายังชะล่าใจไม่ได้นะครับถ้าอากาศที่แปรปรวนนะครับ มันมีความคล้ายกับที่หมอใส่ตอนนี้แหละครับ ยังไงครับอบอ้าวมากครับนี่ขนาดเพิ่งใส่ไม่ไม่ไม่กี่นาทีนะครับระหว่างเตรียมว่าโอเคจะ set live set อะไรกันยังไงนะครับหลังบ้านของเราแต่ว่า เนี่ยครับพอออกกล้องปุ๊บเหงื่อออกเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยครับตอนนี้ก็อยากแสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเราจำลองภาพนะครับว่าไออากาศที่มันอบอ้าวนี่ก็เปรียบเหมือนเสื้อกันฝนนะครับที่มันมาคุมให้เห็นนะครับ เอ่อมีคนถามว่าจะใส่อย่างนี้ตลอดไลฟ์ไหมนะครับ <laughs> คงไม่ไหวนะครับขออนุญาตถอดก่อนนะครับ อ่ะ โอ้โห เหงื่อออกหัวเลยครับเนี่ยครับอากาศที่มันอึมครึมอึมครึมแล้วมันก็เดี๋ยวก็เริ่มฝนตกแปรปรวนนะครับไปมานะครับ มันก็สร้างความระส่ำระสายให้กับตัว ร่างกายของเราแล้วบางทีมันสร้างไปถึงจิตใจได้เหมือนกันนะครับใครที่ รู้สึกได้หรือเชื่อมโยงได้นะครับว่าอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงอากาศที่มันแปรปรวนมากๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับลองคอมเมนต์กันมาได้แต่ก็ตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะต้องขอถอดเสื้อกันฝนออกก่อนนะครับไม่งั้นจะปั่นป่วนอยู่ข้างในความร้อนข้างในหมอแล้วนะครับเพราะมันระบายไม่ออกนะครับ
ทีนี้อธิบายเชิงความเข้าใจเรื่องพื้นฐานธาตุชัดเจนขึ้นมานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นดินลมน้ำไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุควรจะปรับ วิธีการล่ะคืออะไรนะครับอ่ะทีนี้ก็ ถ้า เราจะมาดูวิธีการเนี่ยหมอจะเอาวิธีการที่แบบต้องบอกว่าเข้าถึงง่ายแล้วกันเพราะว่าวิธีการหลายอันนี้มันจะมีเยอะนะแต่วิธีการที่เข้าถึงง่ายๆเนี่ยก็มีนะครับก็อยากชวนให้พวกเราเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็อยากให้ไปทำจริงเนาะหรือใครมีความสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้หรือมีวิธีการอื่นๆอยากจะมาแบ่งปันก็ยินดีนะครับมาถึงวิธีการนิดนึงครับ
ตอนนี้
วิธีการเนี่ยเราจะมาลองดูนะครับว่า ปัจจัยเสียนะครับคือ อันดับแรกๆเลยนะครับที่มักจะทำให้เกิดการแพ้ ก็ถ้าเป็น อาหารเนี่ยก็หลายคนเคยเคยได้ยินเนาะอาหารอาหารก่อให้เกิดภูมิแพ้ โดยเฉพาะภูมิแพ้อากาศเนี่ยอันนี้เกี่ยวกับเรื่องน้ำเหลืองที่เสียที่พูดไปแล้วเนาะว่ามันเสียข้างในแล้วมันก็ค้าง อันดับแรกๆเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายทฤษฎีนะครับแต่ว่าหมอขอใช้เรื่องของแบบฐานเรื่องแพทย์แผนไทยเรื่องของแพทย์ทางเรื่องทางตะวันออกแล้วก็มีเรื่องของการเข้าใจเรื่องสมดุลธาตุนะครับ จะค่อยๆอธิบายทีละอันเนาะก็ตอนเนี้ย อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่กระตุ้นไฟให้มากหรือทำให้น้ำมันข้นเนี่ยครับทำให้ เกิดภูมิแพ้ได้หมดเลยเพราะอย่างที่บอกหลักการคืออะไรครับน้ำเหลืองเสีย ไฟมากลมแปรปรวนดินแข็ง น้ำเหลืองที่เสียเนี่ยครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้มันไม่หายที อันแรกๆเลยครับคือที่เด่นๆมากนะครับคือ ผลิตภัณฑ์จากนม ต้องบอกว่าอันนี้มีหลายทฤษฎีนะครับแต่หมอก็ มองว่าคนไข้ที่เคยให้เลี่ยงเนี่ยพบว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งอยู่ในกระบวนการรักษาเนาะกินยาสมุนไพรเป็นตำรับปรับสมดุลมากดจุดมาปรับพฤติกรรมด้านอื่นๆปรับอารมณ์ปรับใจของเราด้วยปรับกายด้วยพบว่าดีขึ้นแล้วถ้าเขาไม่กลับมากินอีกก็แทบจะหายขาดได้เลยนะครับไม่ต้องกินยาต่อนะครับ ผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยที่มันกระตุ้นเนี่ยครับเพราะมัน ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องหลักธาตุเนี่ย นมอันนี้อันนี้คือนมวัวแล้วกันนะครับหมอต้องเจาะจงนิดนึงแต่ถ้าแบบนมถั่วเหลืองบางคนก็บอกนมแพะบางคนก็บอกนมนมที่มันแบบ เหมือนกับมาจากพืชเนี่ยแอลมอนด์อะไรเงี้ยยังยังพอที่มันจะได้สำหรับหลายๆคนนะครับต้องบอกว่านมที่มาจากสัตว์ที่เป็นสัตว์ใหญ่อ่านมวัวเนี่ยครับมันมีกระตุ้นฮอร์โมนเยอะ แล้วยิ่งเฉพาะตัวมันเองเนี่ยสังเกตไหมครับลูกวัวเนี่ยเกิดมากินนมปุ๊บเดินได้เลยคือกระตุ้นมากครับ ต้องบอกมัน active มากครับมันมีมันมีความเป็นธาตุไฟสูงกระตุ้นมากมันมีทั้งความเป็นมัน หวานแล้วก็มีฮอร์โมนของตัวมันเองแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ครับอุตสาหกรรมของนมเนี่ยครับมักจะใส่เคมีเยอะมากนะครับเพื่ออะไรครับเพื่ออัดฉีดให้มันได้น้ำนมเยอะเพื่ออัดฉีดให้มันไม่เป็นโรคเพื่ออะไรครับมีทั้งยามีทั้งอาหารกระตุ้นมีทั้งอาหารเสริมและยังมีพวกเกี่ยวกับ ระบบของการผลิตที่อาจจะมีสารเคมีแบบเช่นสารกันเสียหรือกระทั่งแบบพวกสารที่เติมแต่งกลิ่นแต่งรสแต่งสีถ้ายิ่งเรากินนมแบบที่มันแต่งเยอะๆโอ้โหเนี่ยครับ เคมีเยอะ ทั้งเคมีจากวัวเองทั้งเคมีจากการผลิตนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าหมอไม่มีความอะไรนะครับอยากจะโจมตีใครนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยวัวเป็น สัตว์ที่ถ้าเรากินนมมันบ่อยๆเนี่ยมักจะเกิดความแพ้ได้นะครับด้วยความที่มันมี ผลในการกระตุ้นไฟเยอะนะครับอันนี้พูดรวมถึงพวกชีสพวกเนยพวกอะไรด้วยครับนมวัว ผลิตภัณฑ์จากนมจริงๆโยเกิร์ตพอได้นะครับแต่โยเกิร์ตก็จะแบบมีความแบบเอ่อ แสลงน้อยกว่านะครับเพราะมีมีผ่านการหมักการอะไรที่ที่ต้องบอกว่ามันทำให้กระบวนการของธาตุไฟที่กำเริบเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ อ่ะขอไปต่อนะครับมีพวกแบบอ่าอ่าทั่วตัว อาหารอื่นนะครับที่มันแสลงมากๆนะครับเช่น ปัว หน่อไม้ปลาหมึก พวกอาหารทะเลที่เป็นตระกูลแบบมันๆนะครับมีปูมีกุ้งเนี่ยครับหอยครับหอยนี้ก็สะสมสารพิษไว้เยอะนะครับเวลามันอยู่ในทะเลนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบหอยที่เป็นหอยน้ำจืดก็ได้นะครับพวกนี้ครับ ค่อนข้างแสลงแต่เด่นๆคือปลาหมึกหน่อไม้แล้วก็ พวกตระกูลอของหมักดองนะครับ สิ่งนี้เหมือนกับเคยพูดหลายครั้งแล้วเนาะว่า ของมันเองอ่ะมันกระตุ้นให้เสียพอเรากินไปก็ยิ่งเสียนะครับอันนี้รวมถึงพวกปลาหมึกสดหน่อไม้สดด้วยนะครับไม่ไม่ใช่แค่แค่ต้องมันต้องมาดองนะครับทีนี้สังเกตไหมครับว่า อาหารเนี่ยครับแสลงเยอะนะครับก็ หมักดองแปรรูปแล้วก็พวกเกี่ยวกับแช่แข็งจริงๆแช่แข็งก็คือการแปรรูปแหละพวกอาหารกระป๋องอาหารอาหารที่มันผ่านกระบวนการเยอะๆครับ เคมีเยอะแล้วก็ธรรมชาติของพลังชีวิตหายไป กินไปนานๆมันก็เหมือนกับขาดพลังชีวิตไฟมันก็ต้องใช้ไฟของเราเนี่ยทำงานมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ชัดเนอะทำให้เลือดน้ำเหลืองไม่ดีนะครับ โอเคต่อนะครับก็ทีนี้อยากชวนต่ออีกนิดนึงครับว่าพออาหารแสลงเนี่ยครับมันมีอาหารบางอันที่ ดูเหมือนจะเป็นอาหารธรรมดาแต่ว่าถ้าคนอ่อนแอต้องบอกว่าที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ควรไม่ควรจะทาน หรือไม่ควรจะทานบ่อยคนปกติก็มีโอกาสที่จะป่วยได้นะครับเอาอีกอันนึงคือผักมีกลิ่นฉุนผักมีกลิ่นฉุนนี่ต้องบอกว่าถ้าคนที่บางคนแสลงปุ๊บกินไปเนี่ยกำเริบไหมครับภูมิแพ้ขึ้นเลยนะผื่นขึ้นเลยเช่นสตอชะอม พวกเกี่ยวกับกระถิน แล้วก็ ผักที่ให้พลังงานสูงเกินไปคือรสจัดนั่นเองนะครับพวกหวานจัดมันจัดมีไหมครับผักผลไม้ชนิดพวกนี้ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับอะไรครับททุเรียนนะครับทุเรียนอ่าทุเรียนเงาะลำไยขนุนต้องบอกอันนี้อาจจะที่ที่หมอพูดตอนในท้ายนี่อาจจะไม่ได้แบบเอ่อแสลงกับทุกคนนะครับแต่ถ้าแบบเรามีปัญหาอยู่เนี่ยครับน้ำเหลืองข้นเลือดเสียไฟค้างนะครับก็เลี่ยงบ้างเถอะครับหรืออาจจะงดไปก่อนนะครับไม่งั้นก็จะยิ่งหนักนะครับโอเคเนาะ อ่ะทีนี้อาหารที่พูดต่อจากนี้นะครับ เรียกว่าแสลงกันแต่แสลงเบาลงมาแล้วก็กินได้บ้างแต่ถ้าคนป่วยหมอจะแนะนำให้เลี่ยงไปก่อน คือ อาหารย่อยยาก อ่า ย่อยยากในเชิงแบบธรรมชาติก็ก็มีนะครับเช่นเนื้อวัว เนื้อสัตว์ใหญ่ครับหรืออ่าเนื้อสัตว์ใหญ่นะหรืออาหารแบบที่มันแบบมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับความเข้มข้นสูงนะครับก็ เนื้อวัวเนื้อหมูจริงๆเนื้อไก่ก็บางคนก็จะเริ่มแบบกินไปก็จะเริ่มมีปัญหานะครับของของมันเองจริงไม่ได้แสลงนะครับหมอไม่ได้มาเชียร์ให้ทุกคนทานมังสวิรัติแต่ว่าต้องบอกว่าตัวมันเองก็มีความแสลงนะครับหรือถั่วบางชนิดที่มันพลังงานสูงแล้วมันแบบมีความแบบกระตุ้นไฟเนี่ยถั่วเหลืองเอ้ยถั่วถั่วลิสงถั่วปักอ้าอะไรประมาณนี้ครับ คือสิ่งเหล่านี้ครับหรือไขมัน ของมันของทอดนะครับสังเกตไหมครับว่าตัวมันเองก็ไม่ได้ว่าถึงขนาดห้ามแต่ว่ากินไปมากๆเลือดมันจะข้นมันมันมีความข้นมีความหนืดแล้วมันต้องใช้ไฟในการย่อยมากพอมันมากแล้วเป็นยังไงครับมันก็ทำให้เกิด กลไกเดิมนะครับ ไฟมากน้ำข้นเสียค้างลมก็แปรปรวนนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับเป็นอาหารจำพวก อ่า เขาเรียกว่า ปรุงรสจัดอ่าต่อให้แบบเอ้ยอาหารดีเลยสมมติเรากินสลัดอย่างเงี้ยแต่โห เปรี้ยวจัดมันจัดบางคนแบบกินสลัดแบบยำยำสลัดกินเผ็ดด้วยนะครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดเนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้ครับต่อให้เราบอกว่าเอ๊ะเรากินธรรมชาติเลยนะครับ แต่ถ้าเราปรุงจัดนะครับสุดท้ายเป็นไงครับปรุงจัดกระตุ้นไฟไฟมากน้ำร้อนข้นลมแปรปรวนดินเสีย กลับมาวงจรเดิมไหมครับเห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยทุกอันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับก็อาจจะฝากไว้เนาะ ไปต่ออีกนี้นะครับเครื่องดื่มครับจริงๆเครื่องดื่มเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสงเคราะห์หรือว่ามันเป็นปัจจัยที่ต้องบอกว่าไม่ได้สำหรับคนแต่ถ้าเรากินแล้วมีปัญหาก็ควรจะเลี่ยงนะครับคือพวกเครื่องดื่มที่มันเหมือนกับของหวานๆเนี่ยครับก็จริงๆเรื่องคล้ายๆเดิมครับ ทุกชนิดทุกทุกรสที่มันจัดไปนะครับแล้วยิ่งมันผ่านการแปรรูปเนี่ยเช่นชานมไข่มุกน้ำหวานน้ำอัดลมเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้ครับก็แปรรูปด้วยแล้วก็หวานไปด้วยนะครับก็ถ้าเคยเห็นเปรียบเทียบพวกอะไรครับพวกชาที่เขาบอกว่าชานมไข่มุกเนี่ยมีน้ำตาลมากเลยครับแล้วก็ยังมีแบบตัวชาอ่าตัวความเป็นนมอีกอ่ะเยอะไปหมดเลยครับ อีกอันหนึ่งครับคือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน คาเฟอีนนี่ต้องบอกว่าจริงๆมันดีนะครับเพราะมันเป็นการกระตุ้นที่ทำให้ไฟของเราบริบูรณ์แต่คนที่กินบ่อยกินมากกินนานเกินไปนะครับ ไฟคุณมากอยู่แล้วครับคุณไปเติมไฟมันก็จะมากกว่าเดิมนะครับ ก็นี่แหละครับ คาเฟอีนก็กาแฟชาโกโก้ช็อกโกแลตต่างๆนะครับหลายๆแล้วหลายๆอันเนี่ยถ้าเป็นเครื่องดื่มนะครับไม่เราเราไม่ได้กินเพียวๆเนี่ยมักจะใส่อะไรครับ ใส่ สมมติว่าเราเราสั่งโกโก้โกโก้เย็นอ่ากาแฟเย็นใส่อะไรครับใส่นมใส่ครีมใส่น้ำตาลโอ้โหปัจจัยเสียเยอะเลยครับตัวเครื่องดื่มเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะว่าเครื่องดื่มหวานมันหรือว่าปรุงเยอะนะครับก็ควรจะเลี่ยงหน่อยนะครับแล้วรวมถึงแบบบางคนบอกโอเคกินกาแฟดำได้ไหมกินโกโก้เข้มๆได้ไหม ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับถ้าเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเออเราโอเคไม่มีปัญหานะครับก็น่าจะไม่จะไม่ต้องเลี่ยงขนาดนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่ากินแล้วแบบไฟขึ้นทุกครั้งที่กินแล้วแบบมันมีปัญหามันแพ้มันอะไรก็อาจจะเลี่ยงไปนะครับ
ใช้ถูกถูกคนถูกครั้งถูกพลังธาตุนะครับแต่เดี๋ยวนี้จะแนะนำวิธีการที่น่าจะง่ายก่อนเลยครับแล้วก็ลองลองลองกินกับกินดูแล้วครับว่ามันโอเคแบบนี้มัน work ไหมมันเหมาะไหมนะครับ เราจะเริ่มจากการขับลมแบบอ่อนๆนะครับเป็นรสหอมร้อนรสเผ็ดร้อนง่ายๆนะครับ เมื่อกี้พูดขิงไปนะต้องบอกขิงก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันเนาะแต่ว่าไอ้ที่มีอ่อนๆกว่านั้นเช่นอะไรครับ ผัดที่ ยอดฮิตเลยนะครับคือกะเพราอ่า กระเพรานะครับมันก็มีตั้งแต่กะเพราโหระพาสะระแหน่อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเป็นกลุ่มกลางๆนะสะระแหน่ก็อาจจะอ่อนๆหน่อยเหมือนมิ้นท์อะไรเงี้ยครับสะระแหน่แล้วก็มีพวก ตัว ยี่หร่ามีพวกอืมเคยเคยกินนี่ไหมครับเขาเรียกว่าแมงลักอ่าแมงลักที่เขาเอามาใส่ในขนมจีนเอยหรือใส่ในแกงเลียงแกงเลียงใส่ไหมใส่ใช่ครับก็อยู่ที่สูตรของแต่ละคนนะแต่ว่าหมอขอพูดเป็นชื่อสมุนไพรก่อนละกันส่วนใครจะไปปรับในอาหารแบบไหนกินแบบไหนหรือว่าต้มน้ำกินไปเลยเป็นแบบเป็นชาไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไปนะครับเป็นการขับแบบเผ็ดร้อน ส่วนคนที่ใช้แบบ เอ่อหอมเย็นเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะนะครับเช่นแบบเอ้ยใบเตยหมอมันก็ช่วยขับอ่อนๆได้ไหมใบเตยมาลิหรือที่หมอเคยแนะนำพวกดอกไม้ต่างๆดอกสโหนดอกขจรดอกต่างๆนี่ครับ มันเป็นหอมหอมเย็นซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่มันมีการลมหมุนเวียนหรืออยากให้ลมมันเคลื่อนแบบเย็นๆละมุนละม่อมแต่ลืมนะครับ ลมที่อั้นอยู่อยู่เนี่ยครับมันจะต้องใช้ลมที่ร้อน ขอย้ำนะครับว่าสมุนไพรมันดีของมันอยู่แล้วแต่ถ้าเราใช้ไม่ถูกคนไม่ถูกครั้งมันก็อาจจะทำให้ผิดประเภทแล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่น้อยหรืออาจจะเกิดผลเสียตามมานะครับดังนั้นนี่คือเลเวลแบบอ่อนๆนิดนึงเนาะอ่าใครที่เคยใช้อะไรก็แนะนำมาได้นะครับ แล้วก็อยากชวนให้ ขยับมาที่พวก ขิงนะครับอ่า ขิงเนี่ยครับเป็นเป็นขิงที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นขิงอ่อนก็ได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากกินเป็นอาหารแล้วก็ช่วยแบบขับแต่ถ้ารู้สึกว่าจุกเสียดแน่นเฟ้อแล้วเนี่ยครับหมอแนะนำให้เป็นขิงแก่จะต้มก็ดีจะไปซื้อเต้าหวยน้ำขิงมากินก็ได้บัวลอยน้ำขิงอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะครับใส่น้ำตาลเยอะๆเกินไปมันจะทำให้ความหวานเนี่ยมันทำให้น้ำมันเฟ้อขึ้นมาพอน้ำมันเฟ้อทำให้การขับลมก็ยากขึ้นนะครับ ขิงแก่ช่วยได้มากนะครับภูมิปัญญาไทยเนี่ยเวลาเป็นอาหารนะครับ เขาจะไม่ค่อยใส่ตัวเดียวเช่นต้มยำเนี่ยตะไคร้ใบมะกรูดมีมะนาวอ่าแกงเลียงเนี่ยโอ้โหสมุนไพรสารพัดเลยนะครับมีทั้งแบบเออเครื่องเทศใบแมงลักมีพริกไทยมีหอมบางทีก็ใส่เรื่องของอะไรครับใส่เรื่องของกระชายไปด้วยแล้วแต่สูตรนะครับแต่ว่าอยากจะชวนนี้นะครับว่า ขิงพริกไทยตัวพระเอกนะครับที่มันจะช่วยกระจายลมได้ดีและร้อน ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะกินเป็นอาหารเนี่ยก็อาศัยให้เยอะขึ้น แล้วก็มันก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียน กระตุ้นให้เกิดการขับเหงื่อขับลม บางคนเนี่ย กำลังเป็นเลยครับอึดอัดจุกเสียดอยู่ภายในนะครับ ให้กินเป็นอาหารช่วยได้ แต่บางคนเนี่ยต้องบอกว่าเอาไม่อยู่นะครับก็อาจจะต้องต้มให้เข้มข้นขึ้นเหมือนต้มเป็นน้ำนะครับให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็ดื่มเป็นน้ำ หรือถ้าไม่พอก็อาจจะต้องเป็นรูปแบบเป็นแคปซูลเป็นเหมือนกับที่หมอเอามาทำเป็นตำรับนะครับ เป็นยาผงยาหอมที่ชงแล้วมันก็ เข้มข้นกว่าเพราะตัวยาส่วนใหญ่มันจะมีเป็นเป็นร้อยตัวครับที่หมอมาผสมกัน หรือต้องมีอย่างน้อยก็หลักสิบนะครับแต่ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเราไม่มีความรู้แบบหมอเนี่ยก็เลือกผสมกันนะครับเอาให้มันแบบเข้มข้นขึ้นมา ย้ำนะครับว่ากินอาหารเป็นยาดีกว่าสุดท้ายกลายเป็นกินยาเป็นอาหาร ต้องกินเยอะนะครับก็รีบแก้ให้มันทันท่วงที ทีนี้นะครับมันจะมีตัวที่เราบอกนะครับว่าเออมันอยู่ในอาหารแล้วก็น่าจะเอามาใช้ได้บ่อยๆนะครับคือตัวเราเนี่ยครับขอให้กินเป็นอาหารเป็นการบำรุงให้ขับลมบ่อยๆก็ได้ ถ้าจุกเสียดแล้วหรือว่าตีขึ้นเยอะแล้วพยายามกินให้มันถี่ขึ้นหรือกินให้มันเข้มข้นขึ้นและไม่กินตัวเดียวนะครับกินตัวเดียวไปนานหนักคือนานไปด้วยแล้วก็กินโดสที่มันแบบไม่เหมาะสมด้วยก็มีปัญหาเช่นบางคนบอกว่าอ๋อรู้ว่าขมิ้นชันรู้ว่าพริกไทยดี ไปซื้อแคปซูลมาเลยเอามีแคปซูลนะครับมีแต่ขมิ้นมีแต่พริกไทยหรือมีแต่ขิง กินนานๆเนี่ยบางทีลมเคลื่อนก็จริงแต่ร้อนเกินนะครับเพราะมันไม่สมดุลนะครับ ปัจจัยดีปัจจัยเสียเนี่ยต้องทำให้ balance บางคนเข้าใจว่าอ่าอันนี้นะครับหลายคนที่ที่สงสัยกันนะครับ ถ้าตัวนี้เปรียบเสมือนปัจจัยเสียนะครับ ตัวอ่ะยานี้นะครับเปรียบเสมือนปัจจัยดีแล้วนี่เปรียบเหมือนตาชั่งนะอันนี้มาจำลองกันนะครับ เนี่ยหมอย้ำเหมือนกันนะครับปัจจัยดีก็ต้องเติมเช่นกินขิงเครื่องเทศนะครับขิงข่าตะไคร้กินพริกไทยอบเชยอ่ะอบเชยก็ยังไม่ได้พูดนะครับอบเชย พวกเนี้ยครับกินได้นะครับแต่ปัจจัยเสียไม่ลดสักที อากาศเปลี่ยนก็ไม่ดูแลตัวเองนั่งนานกินอาหารแสลงแล้วยังแบบมีปัญหาเรื่องตึงเรื้อรัง นอนดึกเห็นไหมครับปัจจัยเสียหนักขนาดนี้ เติมปัจจัยดีบอกหมอทำไมหมอแนะนำบอกกินขิงครับขมิ้นชันกินอบเชยไม่หายทีเพราะปัจจัยเสียเราหนักครับทุนเดิมมันไม่หายนะครับเพราะมันเอาชนะไม่ได้อาจต้องรักษากันหนักขึ้นเช่นกดจุดไหมเช่นลดลดปัจจัยเสียไหมถ้าปัจจัยเสียมันเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นเวลาเติมปัจจัยดีนะครับมันจะหนักขึ้นแล้วมันจะมีความจุดแตกต่าง จุดแตกต่างนะครับมันทำให้เราเนี่ยเวลาทำปัจจัยดีหน่อยนึงก็ ช่วยให้ดีขึ้นเร็วเห็นไหมครับจุดแตกต่างหรือเวลาเจอปัจจัยเสียบ้างอยากกินอาหารนี้กินของมันของรสจัดกินของดองดองของของหมักดองพวกนี้กระตุ้นได้นะครับ กินหน่อยนึงหรือว่าโอเควันนี้ต้องนอนดึกหรือว่าโอ้โหช่วงนี้ต้องเจออากาศเปลี่ยนมันก็ไม่ไม่มากพอที่จะมาทำให้ตาชั่งมันรวนอีกไม่งั้นปัจจัย เสียหน่อยนึงปุ๊บโอ้โหรวนเลยเติมปัจจัยดีเท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะว่าเลยเป็นที่มาที่หลายคนบอกว่า ทำไมทำปัจจัยดีแล้วไม่ค่อยดีขึ้นเพราะมันไม่เพียงพอ บางคนก็ต้องหนักครับเปลี่ยนจากไอตัวปัจจัยดีนี้เป็นยาแคปซูลที่มันเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับว่าหมอก็พยายามชี้เห็นนะครับว่าเราต่างหากที่เป็นคนดูว่าสมดุลแค่ไหนและถ้ารอให้หนักแล้วก็อาจจะต้องพึ่งการรักษาแต่พอรักษาดีขึ้นก็กลับมาดูแลตัวเองเหมือนเดิมวงจรเดิมครับรักษาดีแค่ไหนหมอต่อให้หมอจ่ายสมุนไพรแต่ธรรมชาติหรือกดจุดให้แบบเคลียร์เลยแต่ถ้าไม่ปรับปัจจัยเสียอยู่ก็ไม่หายนะครับ ที่มีคนถามหมอมากครับหมอ
น้ำเสีย เลือดไม่ดีเลือดน้ำเหลืองเสียเนี่ย ดื่มน้ำเยอะหายไหมดื่มน้ำเยอะได้ไหมหมอตอบได้เลยครับดื่มน้ำเยอะดีมากครับแต่จะหายมาอีกเรื่องนึงครับ เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอก กลับมาเรื่องเดิมครับน้ำที่กำลังเดือดเนี่ย หรือมันข้นค้างเนี่ยอันนี้เปรียบเหมือนนะเราจะรักษามาสมมติเราเราเราเป็นหมอ เราเป็นคนที่อยากดูแลตัวเอง เปรียบเหมือนน้ำที่เดือดที่บอกว่าแกงกะทิเนี่ยเราเติมน้ำให้เยอะเนี่ยยังไงก็ดีอยู่แล้วครับมันก็ทำให้เจือจางมันทำให้ไปชะล้างแต่อาจจะพอไหม ต้องดูเป็นคนๆครับบางคนเนี่ย ไม่พอต้องบอกว่าหลายคนดีกว่าว่า พอเริ่มเสียสมดุลแล้วไม่พอเพราะอะไรครับเราน้ำเข้าไปธรรมดาเนี่ยมันอาจจะชำระล้างไม่เพียงพอ เปรียบเหมือนเปรียบเหมือนหม้อนี่แหละครับมันอาจจะแค่ได้แบบโอเคล้างแล้วก็เติมถ่ายของเก่าแต่ว่าตะกอนที่ข้นๆอยู่ข้างใน ความร้อนที่เยอะอยู่นะครับมันไม่พอมันต้องถอยไฟออกด้วยคือต้องเอาปัจจัยเสียออกถอยไฟออกหรือไอ้พวกลมที่ที่แปรปรวนเนี่ยต้องพัดต้องใช้การออกกำลังกายซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดต่อเรื่องการออกกำลังกายเดี๋ยวต้องกดจุดไหมต้องปรับให้มันโฟล์ต้องปรับให้มันเคลื่อนถูกที่ไหม รวมถึงไอ้ข้นๆที่เสียเนี่ยน้ำบางทีมันเอาไม่อยู่มันต้องใช้ความเข้มข้นมากกว่านั้นคือเป็นพวกสมุนไพร ที่มันมีฤทธิ์ในการชำระล้างมีฤทธิ์ในการฟอกเลือดขับเลือดหรือว่ากระทั่งแบบทำให้น้ำเหลืองสะอาดขึ้น ซึ่งหลายอันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเป็นอาหารอ่ะ เอ่อเช่นไอ้นี่ครับ เหงือกปลาหมอ หนุมานประสานกายเอ่อ มีหลายหลายตัวนะครับข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ มีเอ่อส้มเสี้ยวส้มปล่อยมีมะขามอ่ะพอได้คือคือพวกนี้ครับต้องบอกว่า ตัวมันเองเนี่ยเป็นสมุนไพรโดยตรงครับที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้อากาศ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เอามาเป็นครัวเรือนได้หมอก็เลยต้องบอกว่าย้ำนะครับว่าที่หมอพูดเนี่ย เป็นสมุนไพรที่ช่วยเป็นอาหารเพื่อปรับ เวลาเราแพ้อากาศได้ แต่ถ้าป่วยแล้วแนะนำให้กินเป็นสมุนไพรด้วยนะครับซึ่งมันไม่อันตรายเท่ายา เอ่อแบบอาหารคือที่มันเป็นอาหารแสลงอยู่แล้วนะครับมันเป็นอาหารธรรมชาตินะครับแต่มันแค่เป็นยกระดับมาเป็นยาสมุนไพรและแน่นอนมันไม่มีฤทธิ์ที่เสียเหมือนยาเคมีนะครับโอเคเนาะก็ถ้างั้นเคลียร์ความเข้าใจก่อนนะครับว่าที่หมอพูดเนี่ยก็อยากให้เข้าใจว่าสมุนไพรมีดีนะครับเราอย่าไปปฏิเสธมันแต่ส่วนอาหารที่เป็นยาก็พอจะมีนะครับอ่ะเช่นนะครับหอมแดงอ่าเดี๋ยวจะอาจจะขึ้นรูปประกอบด้วยนิดนึงครับ พวกตระกูลหอมแดง ตระกูลพวกผักผลไม้ที่มีต้องบอกว่ามีน้ำมันหอมระเหยคือมีกลิ่นหอมที่ดีแล้วก็ช่วยขับลมที่ดีเนี่ยช่วยให้โล่งขึ้นได้อ่าเหมือนเมื่อกี้ครับเอ่อหอมแดงมีพวกอะไรครับมีกะเพราต้องบอกว่าพวกนี้ช่วยเป็นอาหารช่วยปรับนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แก้ได้ทั้งหมดอาหารกะเพรา ตะไคร้อ่า มีเยอะนะครับพริกไทยพริกไทยกินเป็นอาหารก็พอจะให้โล่งขึ้นขิงนะครับอ่าอันนี้คือน่าน่าจะอยู่ในนั้นพวกยี่หร่าอ่า หอมๆนะครับอบเชยเห็นไหมครับคือกินแล้วมันมีความแบบหอมเนี่ยคำว่ายาหอมเนี่ยครับ มันมีเครื่องหอมระเหยเยอะนะครับในนี้ก็มียาเป็นพันเออเป็นร้อยตัวเลยนะครับ กฤษณาแก่นจันทร์ดอกไม้จะมีหลายสูตรนะครับยาหอมมีเป็น อุ้ยมีเวลาร้อยสูตรนะครับที่หน้าสูตรก็มีหลายสูตรนะครับที่ที่ให้เลือกเป็นหอมร้อนหอมเย็นหอมสุขุมเป็นหอมเพื่อเน้นกระจายลมเป็นหอมเพื่อเน้นลดความร้อนเป็นหอมเพื่อเน้นบำรุงให้จิตใจสดชื่นบางคนก็ช่วยแก้เครียดช่วยคลายกังวลได้นะครับอันนี้ก็เป็นโอ้เป็นข้อดีเขานะครับของสมุนไพรที่มีความหอมเครื่องหอมนะครับ ต่อไปคืออาหารที่มีความเปรี้ยว หวานธรรมชาติ เพราะมันอะไรครับเปรี้ยวคือฟอกให้น้ำชำระล้างให้ฟอกหวานคือเติมให้มันชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ถ้าเรากินเปรี้ยวอ่อนๆแบบมะนาวเนี่ยลองลองลองจินตนาการตามหมอนะครับ มะนาวบีบน้ำมา หนูที่แค่แค่แค่นึกถึงก็นี่แหละครับรู้สึกมีอะไรฉ่ำๆออกมาแล้วครับนี่แค่นึกนะครับแต่ถ้ากินเนี่ยก็จะช่วยสมมติเราทำน้ำผึ้งมะนาวใส่เกลือนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตนะครับที่เวลาแบบระคายคอเสมหะหรือแบบมีคัดจมูกแล้วหมอก็เอามากินนะครับอุ่นๆน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งอ่า จะสองช้อนโต๊ะหรือสามช้อนโต๊ะขึ้นอยู่กับปริมาณเนาะความหวานให้มันพอดีพอดี บีบมะนาวลงไปมะนาวเปรี้ยวกำลังดีบีบบีบ คนคนเติมเกลือปลายช้อนนิดนึงนะครับให้เหมือนกับเกลือก็จะเป็นตัวช่วยฟอกตัดรสชาติแล้วก็ฟอกให้ตัวเมือกมันมันออกมาได้ดีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มแปร่มเนี่ยครับเป็นตัวช่วยปรับ ฟอกให้น้ำ ไหลเวียนได้ดีขึ้นขับเสมหะขับน้ำมูกแล้วถ้ามันร้อนยิ่งยิ่งปรับได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะยกเป็นตัวอย่างนะครับถ้าสมมติมีอาหารชนิดไหนที่เข้ารสชาตินี้และเป็นธรรมชาตินะครับกินได้นะครับโอเคเนาะ อ่ะก็ อาจจะยกตัวอย่างเป็นสมุนไพรแบบ อาหารอีกนิดนึงนะครับก็ เอ่อถ้าเป็นผลไม้นะครับก็มีหลายชนิดนะครับที่เปรี้ยวก็จะช่วยได้นะครับเช่นแบบว่าพวกเสาวรสมะดันตะลิงปิงหากันได้ไหมอาหารธรรมนี้มะนาวพูดไปแล้วเนาะแล้วก็พวกตระกูลเบอร์รี่เนาะก็ถ้ามันราคาสูงก็อาจจะมีกินผักผลไม้ไทยเนี่ยนะครับก็จะมีตัวช่วยมะขามอะไรเงี้ยเนาะหรือเป็นพวกแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดอกกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบก็เป็นสมุนไพรที่หาเป็นน้ำดื่มได้นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับช่วยฟอกขับพวกเสมหะอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าพูดในมุมวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะมีวิตามินซีสูงวิตามินซีก็ช่วยป้องกันเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นี้ได้นะครับ มะขามป้อมอีกตัวหนึ่งครับเป็นต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรก็จริงแต่ว่ามักจะหาซื้อได้นะครับมะขามป้อมสดถ้าไม่ได้ก็จะต้องเป็นเป็นมะขามป้อมแบบเป็นแปรรูปอย่างนี้เนาะเป็นเป็นน้ำที่หมอใช้ แล้วก็พวกมะแว้ง แต่มะแว้งนี่อาจจะไม่ไม่ใช่เปรี้ยวนะครับมะแว้งเป็นขมขื่นมะแว้งมะเขือเปราะอะไรอย่างนี้ครับก็อันนี้ก็จะมีฤทธิ์ในการที่ช่วยปรับเรื่องระบบ ภูมิแพ้ทางหายใจได้นะครับถ้าใครที่ไอระคายคออยู่กินได้เลยนะครับขับเสมหะได้ดีมากนะครับเห็นไหมครับก็หลายหลายตัวนะครับที่ช่วยได้สรุปเป็นรสรสยานะคือสังเกตไหมครับหมอพูดรสยาหมอจะไม่พูดแค่ตัวยาเพราะเราจะจำ มีเป็นยาเป็นเป็นพันเป็นหมื่นตัวครับ เอาจริงจำได้ไม่หมดนะครับหรือถ้าต่อให้จำได้หมดมันก็ต้องมานั่งทบทวนกันเยอะนะครับเวลาใช้ถ้าเราจำเป็นรสยารสยาจะเชื่อมเป็นธาตุเห็นไหมครับที่หมอพูดรสเปรี้ยวฟอกให้น้ำที่มันติดค้างไหลเวียนรสหวาน ทำให้น้ำมันชุ่มฉ่ำ เอ่อเค็มนิดนิดนึงคือฟอกขับให้มันออก เห็นไหมครับเผ็ดร้อนช่วยกระตุ้นให้ไหลเวียนไหลเวียนออก หอมเย็นหรือว่าหอมหอมหอมสุขุมหอมร้อนที่มันเป็นเครื่องเทศเนี่ยทำให้มันแบบว่าไหลดีแล้วก็แบบไม่ร้อนเกินไปนะครับเห็นไหมครับช่วยได้มากนะครับการที่เราเชื่อเข้าใจเรื่องรสยาไปสู่การปรับธาตุนะครับ โอเคเนาะก็อาจจะฝากไว้นะว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับจะกินเป็นอาหารก็ดีจะกินเป็นเครื่องดื่มก็ดีหรือถ้าแบบยกระดับเป็นเป็นยาสมุนไพรก็สามารถใช้ได้เบื้องต้นแต่
ที่หมอพูดไปเมื่อกี้เป็นทั้งการรักษาด้วยเป็นทั้งการป้องกันด้วย การรักษาแบบเมื่อกี้ที่ที่หมอกลับมาที่ตาช่างเนาะปัจจัยดีปัจจัยเสียปัจจัยดี ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันเดิมๆอยู่เรามันจะมีความห่างเพราะปัจจัยเสียเราไม่ค่อยมีไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วก็ปัจจัยดีเรามีเยอะอยู่แล้วถ้าเรารู้ตัวทันมันอากาศเริ่มมาแล้วอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วหรือปัจจัยเสียเริ่มมาแล้ว เริ่มแบบต้องกินมื้อนี้หมอเป็นนะครับเวลาแบบ อากาศรู้สึกอากาศไม่ดีแล้วก็บางทีเนี่ยเลี่ยงอาหารเสียไม่ได้เช่นเราไปภูมิประเทศแปลกไปไปภูมิภูมิอากาศที่ต่างไปแล้วก็เลี่ยงอาหารที่แสลงไม่ได้หมอจะมีตัวกันคือกินป้องกันมาเลยขนาดนี้หมอมีความความความสมดุลนะครับระยะห่างนี่คือความสมดุลที่เราอ่ะมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมอจะกินกันไว้เช่นเนี่ยพกยาหอมไว้หรือช่วงนั้นก็ขอกินเครื่องเทศอาจจะขอเมนูที่มันแบบมีเครื่องเทศเยอะหน่อยเราเลือกได้นะครับบางทีเออมันในในเชิงแบบเลือกเสริมได้ขอน้ำขิงเพิ่ม รู้ว่ามื้อนี้ต้องกินมัน มันในในเชิงแบบอาหารมันกินรสจัด เรื่องน้ำขิงเพิ่มขออะไรที่มันเป็นแสลงหรือว่าน้ำให้ที่จะกินน้ำเปล่ากินน้ำตะไคร้ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะตัวช่วยเพิ่มหรือพกพวกนี้ครับ ยาไปทา ไปเคลื่อนนะครับวิ มีอะไรผ่านหน้ากล้อง <laughs> มีแมวมาส่งสัญญาณนะครับ อ่ะตัวนี้ครับเห็นไหมครับว่าหลายอันนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้แต่ถ้ามันเป็นแล้วก็แก้ให้อย่าอย่าให้เป็นเยอะหรือถ้าเป็นหนักไปแล้วก็ต้องใช้เนี่ยครับเป็นยาหรือต้องมากดจุดกดจุดที่นักสมดุลใช้ก็ไม่ใช่แค่ผ่อนคลายเนาะเราทำให้ลมเคลื่อนไฟกระจายน้ำไหลเวียนแล้วก็ดินแข็งแรงขึ้นเห็นไหมครับหลายวิธีการชวนให้เน้นการ รักษา ป้องกันและพัฒนาให้ดีขึ้นเหมือน keyword ไอโรงเรียนปรับสมดุลเนี่ยครับถ้าอยู่ในในสไลด์จะเห็นนะครับโรงเรียนโรงเรียนปรับสมดุลที่หมอใช้คือ เรียนรู้รักษาและพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นการพัฒนานี่คือการที่เราทำให้มันดีขึ้นป้องกันมากขึ้นนะครับ โอเคเนาะขอบคุณสำหรับคำถามนะครับแล้วก็คำที่มาแชร์แชร์กันนะครับ